สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ ก็วันนี้เป็นวันหยุดของคุณแม่วันแรกนะคะ ก็คือคุณแม่มีวันหยุด1อาทิตย์สำหรับ2วันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราไม่ได้ลงคลิปกันเลยค่ะทุกคนเนื่องจากวันเสาร์นี้ฝนตกนะคะ แล้วเราก็ พาพี่เพลงเนี่ยไปช้อปปิ้งกันนะคะ ในส่วนของวันอาทิตย์เมื่อวานคือเราบุกกันตั้งแต่เช้าจนถึง2 ทุ่มนะคะ กลับเข้าบ้านนะคะ เราก็ได้มาประมาณ 6 ถังนะคะ ทุกคนก็ไม่มีเวลาลงคลิปทักทายเพื่อนๆเลยเนาะสำหรับวันนี้วันจันทร์ค่ะก็เลย มีเวลามานั่งอัดคลิปให้เพื่อนๆสักหน่อยส่วนน้องตูลี่นั้นไปทำงานบนขับรถ10 ล้อกับพ่อน้องตูลี่นะคะ วันนี้8 โมงเช้านะคะ เรามีนัดลูกค้ามารับบลูเบอรี่ที่บ้านเราเนี่ย1ถังนะคะ ตอน 10 โมงนะคะ แต่เราเนี่ยจะออกป่าแล้วจะออกป่าก่อนนะคะ เราก็เลย บอกลูกค้าว่าเดี๋ยวเราจะ เอาลูกบลูเบอรี่นะคะ เอาบลูเบอรี่เนี่ยวางไว้หน้าบ้านแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยมารับได้เลยนะคะ ลูกค้าบอกที่จริงเรานัดลูกค้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่ลูกค้าบอกว่า เขาไม่ว่างมารับให้เราแช่เย็นไว้นะคะอันนี้เราก็เลยแช่บลูเบอรี่ไว้เดี๋ยว ให้ลูกค้ามารับเอานะคะ เราก็เลย เดี๋ยวเทใส่ถังวางไว้หน้าบ้านก่อนที่เราจะไปป่านะคะ ก็ให้ลูกค้ามารับแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จ่ายตังเรานะคะ ลูกค้าอาจจะวางตังไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งของบ้านเราเราก็จะนัดแนะกันกับลูกค้าในส่วนของเรื่องตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนบลูเบอรี่ที่แช่เย็นแล้วมันจะสวยนะ เป็นบลูเบอรี่แช่เย็นที่เราแช่ไว้ข้ามคืนนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็ไม่มายนะคะ ทุกคนเขาก็ เอาไปเข้า ช่องแข็งเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราก็เตรียมไว้ให้ลูกค้าเนาะให้ลูกค้ามารับ ก็เราก็จะได้ดูว่าลูกอันนี้ก็1ถัง50 ยูโรนะคะ วันนี้เนาะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ1ถัง10 ลิตรนะคะ ก็รอลูกค้ามารับหน้าบ้านเราก็เข้าป่ากัน ไปเจอกันที่ป่าเลยค่ะทุกคน ตอนนี้พี่เพลงก็ตื่นก่อนแม่นะคะ วันนี้น้องตื่นมา ทำกับข้าวแล้วก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ด้านนอกล้างถังหลังบ้านเราคือโดนพายุวันก่อนนะคะ คือสภาพเรายังไม่มีเวลาเก็บเลย มากันค่ะทุกคนเราถึงป่าเรียบร้อยกันแล้วนะคะ พี่เพลงก็นับวัน <laughs> ที่ลูกค้าจะหมดเนาะวันนี้ พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะคะ วันนี้ฝนจะตกประมาณเที่ยงนะคะ วันนี้เรา 8:30เราเพิ่งอยู่ที่ป่าเนาะเราหวังว่าเราอาจจะได้ประมาณสัก 3-4 ถังนะคะ ป่านี้พอเข้ามาปุ๊บทุกคนเราเห็นเห็ดแบบนี้เลยขออนุญาตใช้เท้านะทุกคนเนาะ มือถือนี่ค่ะ เป็นเห็ดดอกเห็ดนะคะ เห็ดผึ้งนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าป่านี้เนี่ย มันจะดกหรือเปล่า ป่านี้ปีที่แล้วที่คุณตามาเก็บกับพี่เพลงแล้ว พี่เพลงเก็บได้2ถังเป็นประวัติศาสตร์นะคะ ตอนนั้นปีที่แล้วไปลูกไป เดี๋ยวแม่เอาถุงมือก่อน โอ้ยเหนื่อยแท้พี่เพลงวันนี้ ตอนนี้เราก็เก็บมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็นู่นพี่เพลงอะค่ะใส่เสื้อแดงๆอยู่เนาะ สภาพอากาศวันนี้ก็คือเราต้องรีบเก็บเพื่อที่จะ กลับบ้าน ก่อนฝนตกนะคะ ป่านี้ค่ะทุกคนเป็นป่าที่ตาเคยมาเก็บเมื่อปีที่แล้วกับพวกเราแล้วป่านี้ก็คือเรา ได้กันหลายถังเลยค่ะทุกคนเกือบ50ถังเลยนะคะโดยเฉพาะป่านี้ป่าเดียวเนาะก็เป็นป่าที่พี่คนไทยใจดีคนหนึ่งนะคะพาเรามาเก็บที่นี่พาคุณตามาเก็บที่นี่ทุกคนคือป่านี้คือลูกงามมากลูกใหญ่นะคะ ใหญ่จริงๆนะคะลูกสวยนะคะ แล้วก็นี่คือถังที่2ของคุณแม่ละ เราเก็บตั้งแต่ 8:30 นจนตอนนี้ 11:30 นนะคะ2ชั่วโมงทุกคนเฮ้ยแต่มันก็ได้ชั่วโมงละถังอยู่นะ เอ้ย2ชั่วโมงถังโอ้ย3ชั่วโมง2ถังเนี่ยค่ะทุกคน ไปกันค่ะกลับบ้านกัน ฝนจะตกละ2ถังเมื่อกี้มันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคะก็เลยไปสอยมาเพิ่มอีก ดูทรงแล้วก็คือน่าจะยังไม่เต็ม ไหนดูสิลูกผลงานของเราวันนี้ ขาลากเลย อ๋อหนูได้ตักหนึ่งเลยเหรอ โอ้ย นี่ของพี่เพลงเก็บทำไมมันชื้นๆเราฝั่งนั้นนะแฉะๆแต่ก็ลูกใหญ่อยู่ นี่ของแม่2ถังยังไม่เต็มเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่เทดูเผื่อมันเต็มแต่อันนี้มันลูกเล็ก เนี่ยมันลูกเล็กแล้วก็ลูกแดงเยอะลูกรุ่นอ้าวหมดแล้ว แม่ยืมก่อนแล้วกัน
อืม
5 ยูโรจ่ายหนูยืมก่อนของหนู
10อย่าง
งั้นไม่เอา
โอเค
ติดไว้ก่อน
ติด
เอาน้ำมาให้แม่กินหน่อยหรอ
อ่ะ
โอ้ยแล้วมีอะไรกินไหม
เรามีอะไรกินไหมเราไม่มีอะไรกินเลย
ไม่มีอะไรกินเลย
Hei, sinä siellä ratin takana. Just sä! Mä pidän tämän asian lyhyenä. Muistathan seuraavassakin risteyksessä huomioida.
พวกเราถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็คือเป็นบลูเบอรี่เมื่อวานที่เราเก็บมาแล้วเรายังทำความสะอาดไม่เสร็จแล้วก็ของวันนี้3ถังกับอีกครึ่งๆนะคะแล้วของเมื่อวานก็เหลือเยอะเลยแสดงว่าวันนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องยาวๆทำความสะอาดกัน ให้ได้เยอะที่สุดนะคะเพราะว่าวันนี้ลูกค้าจะมารับ5ถังนะคะเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำกันก่อนแล้วค่ะทุกคน
นี้เวลา
6 โมงเย็นนะคะพี่เพลงตาเหลือกทำไมล่ะเหนื่อยแรง6 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคนก็วันนี้เรามีนัดส่งลูกค้า5ถังด้วยกันนะคะทุกคนก็250ยูโรค่ะก็เกือบ 10,000 บาทเลยทีเดียวแล้วเราก็ยังเหลือถังที่เรายังไม่ทำความสะอาดนะคะที่จะนัดส่งลูกค้าพรุ่งนี้ด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน เราก็พยายามทำให้มันสะอาดที่สุดนะคะเท่าที่เราจะทำได้ส่วนถังนี้ก็คือเป็นถังที่เรายังไม่ได้คัดขยะยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ ส่วนตรงนี้ มันค่อนข้างจะแฉะนิดนึงนะคะเราก็เลยทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาเทใส่ตะกร้าใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่ถังนะคะอีกชั่วโมงหนึ่งลูกค้าจะมารับนะคะ ก็ เพื่อนๆมาดูตรงนี้ค่ะทุกคนตรงนี้จะสกปรกนิดนึงนะคะมันคือลูกที่เราจำเป็นจะต้องคัดออกนะคะเนื่องจาก มันขี้เหร่นะคะทุกคนพูดตรงๆคือมันไม่สวยนะคะเป็นลูกที่เหี่ยวเป็นลูกที่
To play bad boys.
แตกเละนะคะเราจะต้องคัดออกนะคะเพื่อที่จะได้บลูเบอรี่ที่สะอาดนะคะส่งลูกค้านะคะโดยเราจะใช้ กระจาดตัวนี้นะคะเรียกอะไรกระจาดหรืออะไร
ตะแกรง
<laughs> ตะแกรง อย่าไปอันนั้นตรงนั้นลูกเราก็มีผู้ช่วยมาให้กำลังใจเหมือนเดิมน้องตูลี่นะคะ ก็เหนื่อยนะคะถือว่าเราเหนื่อยสุดๆพรุ่งนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกนะคะเรามาดูกันว่าฝนจะตกหรือเปล่า เดี๋ยวจะขอตัว เอาบลูเบอรี่นะคะใส่ถังเพื่อที่จะเอาไปวางรอลูกค้านะคะ เนี่ยแม่ตักตัวนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ตักตัวนี้เสร็จ ยังเห็นก้านอยู่นะเนี่ยยังไม่ค่อยสะอาด ตัวนี้คือแฉะมากเลยลูก ทุกคนตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอีก2ถังสุดท้ายนะคะเรานัดลูกค้า5ถังเนาะวันนี้เนาะแต่2ถังสุดท้ายเนี่ยพิเศษนิดนึงนะคะคือลูกค้า เรียกร้องมา request มาว่า ช่วยใส่ถุงให้เลยได้ไหมนะคะก็คือถุงนี้ก็คือเป็นถุงสำหรับอะไรพี่เพลงเอามาดูใกล้ๆสิลูกถ่ายใครตรงนั้นลูกถ่ายถุงค่ะ <laughs> ถ่ายถุงเนี่ยที่หนูทำเสร็จเนี่ยลูก โอ้ยมือกล้องของเราพี่เพลง ก็คือ ใส่ถุงให้เลยได้ไหมสำหรับแช่แข็งเลยก็จะเป็นถุงแบบนี้นะคะเราก็เลยบอกว่าเราทำให้ได้นะคะลูกค้าสั่ง ยังไงเรามีเวลาว่างเราก็ทำให้ได้แล้วลูกค้าคนนี้ก็เป็นลูกค้าประจำของเราที่เขาสั่งเยอะมากนะคะปีที่แล้วสั่ง6ถังเนาะปีนี้เขาก็สั่งอีก6ถังเหมือนเดิมค่ะทุกคนแต่เราทยอยให้เขาเพราะว่า6ถังครั้งเดียวนี่มันเหนื่อยเรานะคะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ มาดูบลูเบอรี่ที่ใส่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรารอลูกค้ามารับอีก20นาทีนะคะ เสร็จแล้วพี่เพลง เราก็มีบริการเขียนป้ายชื่อให้ด้วยนะคะ <laughs> โดยลายมือของพี่เพลงนะคะ โดยเขียนเป็นภาษาฟินนิชนะคะก็คือมุสติกาแล้วก็ปี 2023 นะคะที่เราเขียนเพราะว่าอาหารที่แช่แข็งเนี่ยสามารถทานได้ภายใน2ปีนะคะก็คือ3ปีก็ได้แล้วแต่คนแต่ก็คือ best before นะคะก็คือภายใน2ปีเนาะเดี๋ยวเรารอลูกค้ามารับกันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนภารกิจวันนี้5ถังเต็มๆค่ะ จุดเดิมที่เดิมรอรับเงินกันอีกแล้วค่ะ ก็นี่คือ ถุงนะคะที่เราใส่บลูเบอรี่ให้ลูกค้านะคะเตรียมพร้อมลูกค้ามารับอีก10 นาทีค่ะทุกคน ลูกค้ามารับเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ก็2 ถังสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะก็ทอดปอเปี๊ยะไปให้ลูกค้าด้วย 5-6 ชิ้นนะคะ อ่ะพี่เพลงของพี่เพลงเท่าไหร่
125ขอบคุณ
125มาแลกเอานะคะของพี่เพลง125ขอบคุณทุกการรับชมเช่นเคยค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ